ทำบุญยังไงให้ได้บุญมาก ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยจริงไหม ถาม ทำบุญอย่างไรให้ได้บุญมาก ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยจริงไหม ตอบ การทำบุญเป็นเรื่องหนึ่งที่มักเข้าใจกันผิดๆ คือไปเข้าใจว่าการทำบุญเจาะจงเฉพาะการถวายข้าวของแก่พระสงฆ์หรือแก่วัดเท่านั้น เช่น ถวายสังฆทาน กฐินทาน เสนาสนทาน วิหารทาน และอื่นๆ แต่แท้จริงแล้วนั้น เป็นเพียงปลายทางหนึ่งของการทำบุญ เพราะผู้รับไม่ได้จำกัดเพียงแต่พระสงฆ์ จะเป็นบิดามารดา ซึ่งเป็นพระในบ้านก็ได้ ให้แก่คนทั่วไปที่ตกทุกข์ได้ยากก็ได้ หรือแม้แต่กับสัตว์เดรัจฉานก็ได้เช่นกัน การบำเพ็ญบุญกิริยาในพุทธศาสนามีกันอยู่3วิธี คือ 1. การให้ทาน การถวายข้าวของแก่พระสงฆ์จัดอยู่ในทาน 2. การรักษาศีล และ 3. การภาวนา ซึ่งเป็นบุญที่สูงขึ้นไปตามลำดับ บางคนเข้าใจว่า บุญคือนามธรรมอะไรสักอย่างที่เมื่อตนทำไปแล้ว สิ่งนั้นจะถูกเก็บไว้เหมือนการสะสมแต้ม แล้ววันหนึ่งมันจะส่งผลย้อนกลับมาหาตัวเอง ให้ได้ประสบสิ่งดีๆต่างๆในชีวิต หรือกระทั่งได้รับผลเมื่อตนตายจากโลกนี้ไปแล้ว เช่นได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ มีวิมานทอง มีนางฟ้าเป็นบริวาร ตามแต่ความเชื่อที่ตนรับรู้มา คำถามลักษณะนี้ที่เห็นตอบๆกันอยู่ ดูจะคลุมเครือไม่ชัดเจน ไม่อาจตอบโจทย์กับบรรดานักศึกษาปัญญาชน ที่มีวิถีชีวิตบนหลักการและเหตุผลได้ ดังนั้น ผมจะตอบบนหลักการของเหตุผล ให้สมกับหลักวิทยาศาสตร์ กล่าวคือ วิสัยของปุถุชนนั้น มักจะทำเอาหรือทำเข้ามากกว่าทำออกกันทั้งนั้น เพราะความไม่รู้หรือไม่ใส่ใจถึงกฎธรรมชาติ3ประการที่พระพุทธเจ้าทรงสอน คือสรรพสิ่งล้วนไม่จีรัง อนิจจัง คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ทุกขัง และไม่มีอะไรเป็นตัวตนที่แท้จริง อนัตตา ทุกชีวิตอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์นี้ ขึ้นตรงต่อสัจธรรมนี้ และสิ่งที่เรียกว่าคนนั้นประกอบด้วยขันธ์ห้า ซึ่งเมื่อวิเคราะห์แล้ว จะพบว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เบื้องหลัง ที่จะยึดถือเอาได้ว่าเป็นตัวเป็นตน เพราะไม่มีแก่นมีสารที่คงทน ความจริงหรือสัจจะนั้นมีอยู่สองอย่าง คือความจริงโดยสมมุติ และความจริงแท้ เวลาที่เราใช้พูดในชีวิตประจำวัน เช่น เธอ ฉัน มัน และอื่นๆ เราไม่ได้โกหกกัน เราพูดความจริงตามสมมุติของโลก แต่ว่าโดยปรมัตถ์แล้ว ไม่มีเราหรือสัตว์ ในความจริงแท้เลย คือไม่มีตัวตน บุคคล เรา เขา การกล่าวถึงกฎไตรลักษณ์ จึงเป็นการสรุปรวมสู่ความไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น แต่เพราะคนเรามักไปยึดมั่นถือมั่น จึงอุปโลกตัวขึ้นมาเป็น ผู้เสพผู้เสวย ทำให้การกระทำต่างๆ แม้แต่การทำความดี ก็มักอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้ คือต้องมีอัตตาเพื่อหวังไปรับผล ที่ทุกชีวิตอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ มันแปลว่าเราทุกคนนั้น ล้วนว่างจากตัวตนอยู่แล้วแต่พื้นเดิม เป็นอนัตตากันอยู่แล้ว แต่ที่คนเรายังทุกข์ ก็เพราะความหลงผิดว่ามันไม่ว่าง ดังที่หลวงพ่อชาสุภัทโท ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ทุกอย่างมันถูกต้องอยู่แล้ว มีแต่ความเห็นของเราเท่านั้นที่ผิด มีพุทธพจน์กล่าวไว้ว่า ปุตตามัตถิธนะ มัตถิอิติพาโล วิหัญญติ อัตตาหิ อัตโนนัตถิ กุตโต ปุตตากุตโตทนัง คนเขาสารวนอยู่แต่เรื่องที่ว่า บุตรเรามี ทรัพย์เรามี ก็ตัวตนก็ยังไม่มี แล้วจะมีบุตรมีทรัพย์มาแต่ไหน ทีนี้ตัดมาที่เรื่องบุญกันต่อ แล้วค่อยโยงไปถึงคำถามที่ถาม คำว่าบุญ มีใช้มาก่อนยุคพุทธกาลแล้ว บุญหมายถึงผลของการทำความดี ที่เป็นเสบียงติดตัวไป เมื่อพุทธศาสนาบังเกิดขึ้นในโลก ก็มีคำว่ากุศลเพิ่มขึ้นมา กุศลแปลว่าความฉลาด เป็นปัญญาในทางธรรมที่นำไปสู่ความดับทุกข์ บุญแต่เดิมเป็นเรื่องของโลกิยธรรม เพราะยังมีอุปธิ ยังก่อให้เกิดขันธ์ เกิดอัตตา จิตใจยังหวังผลอย่างนั้น รักคนไปด้วยกิเลส เมื่อบุญมาผนวกกับกุศล เกิดเป็นการประกอบกรรมดี ที่พัฒนาก้าวหน้าไป เป็นนิรูปธิ คือบุญที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นเครื่องชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสแอบแฝง ดังพุทธภาษิตว่า ปุญญเมวะ โสสิกะ เขยยัง บุคคลควรศึกษาบุญ ซึ่งก็คือให้เรียนรู้ ให้ก้าวหน้า ให้งอกงามต่อไป ไม่หยุดอยู่แค่บุญที่ทำ แบบหวังผลตอบแทนกัน แต่ให้ก้าวต่อไป ให้เป็นบุญที่บริสุทธิ์หมดจด ทำบุญแบบปิดทองหลังพระ ทำความดีเพื่อความดี ไม่ต้องมีตัวผู้กระทำ เพราะอนัตตาอยู่แล้ว มีแต่ความดีที่ปรากฏ บุญที่แท้จริงจึงประกอบด้วยกุศลธรรม เป็นการทำดีทางกาย วาจา ใจ เป็นไปเพื่อการขูดเกลากิเลส กำจัดความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ได้ ออกไปจากจิตจากใจ ทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง เป็นความสุขกายสบายใจ หมายถึงคำถามที่ว่า การทำบุญอย่างไรให้ได้บุญมาก ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยจริงไหม ขอตอบว่า เมื่อทำบุญโดยไม่มีตัวประธาน ผู้ทำบุญ อนัตตา กิริยา การกระทำความดีนั้นๆ กรรม ผลตอบแทน หรือผลใดๆที่เกิดขึ้น มันก็เป็นเช่นนั้นเอง ตถตา ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ